fontaine นะครับก็ถือว่าเป็นเมืองแห่งความยุติธรรมนะครับ แต่ว่ามึงอย่าเอาชื่อ fontaine ไปตั้งชื่อคนนะ ไม่งั้นจะเป็นแบบนี้
Had you built, I sent you topside.
ชื่อ fontaine มึงไม่ชอบไอ้เหี้ยชื่อโคตรยุติธรรม ดันมาเปลี่ยนเป็นชื่อแอตลาสไอสัตว์ วันนี้ผมเบื่อมากครับ ผมก็เลยมาเที่ยวเนี่ย มาเที่ยว fontaine นะครับ นะครับ เอ่อ มาเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับเรากลับมาเยี่ยมเอเวอร์กันเถอะปึ๊บ นี้นะครับเราจะไปเราจะไป fontaine ที่ไม่ใช่ชื่อคนนะครับ โอเคเฮ้ยสวัสดีเอเวอร์เจอกันครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเฮ้ยถ้าถ้าสมมุติตรงนี้เนี่ย มันเป็นแอนดูไลอันมันจะเป็นยังไงนะไหนผมลองผมลองพูดดิ I show
白金先輩から聞いた話では、
the impossible
I show lecture.
เฮ้ยฉากนี้
についての安住と味方は
ผมว่า
すでに街中で長いこと噂に出してる。
นึกถึงฉาก ฉากแรกใน Half-Life อยู่นะ เป็นฉากที่แบบว่าโคตรนานอะ
すっごいパニックに陥ってる人とか構えてる人もいて、そういう人々は
เฮ้ยแต่อย่างน้อย
自分の身を守るための装備まで準備し始めてるんだ。
ก็ยังดีกว่า Half-Life ที่อย่างน้อยแล้วก็เนี่ย มีสิ่งที่แบบว่าน่ารักอยู่ตรงนี้เนี่ย Half-Life นี่คือไม่มีอ่ะเราอยู่ตัวคนเดียว
職人と商人たちはずっと新商品を出し続けてる。
ในรถรางอ่ะ แต่นี่คือ
水中物資保存箱とか
ในเรือรางอ่ะอย่างน้อยเราก็มีเพื่อนนะครับ
桃田アイセ。
แล้วใกล้ถึงจุดหมายแล้ว เฮ้ยนึกสภาพนะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีคนสองคนคุยกันนะ คนแรกมันบอกว่าเออ มีคนทำเครื่องบินตก แต่นี่ไม่ใช่นะครับ คือกูกูเล่นกูเล่น bioshock มากไปไอสัตว์นี่แล้วก็มาถึง fontaine นะครับ กูก็นึกว่าจะมีเออสไปเซอร์ตัวหนึ่งมาโผล่แถวนี้แล้วก็มีคนโดนฆ่าเออไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูเล่น bioshock มากไปเลยไอ้ควย Head to like an office and kill the son of a bitch ไอ้เหี้ยแม่งประโยคนี่ลอยมาเลย นี่ใครเนี่ย ไอ้โอ้โห เหมือนรู้ว่ากูจะมาทำอะไร สิ่งที่เราจะมาทำวันนี้ก็คือ ก็คือ คือการมาฆ่าแอนดูไลอันนะครับอ้าวอ้าวไม่เห็นมีใครเลย ไอสัตว์กูเล่น bioshock มากไปเลย โอเค จบจบจบคลิปไอ้เหี้ยแค่นี้แหละแยกย้าย